เราจะมาประดิษฐ์ปืนเอเลี่ยนกันกันดีกว่า
ยอดอ่ะโอ้ยโอ้ยดูดิ อุ้ย เอเลี่ยนจริงอ่ะ
เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจอดไปไหน
มาแล้วครับ
ว่าอะไรมึงไปซื้อหมวกร้านไหนมาวะน่ะ
กำลังฮิตเลยช่วงนี้กำลังฮิตเลยหมวกแบบนี้ มาแล้วครับกลับมาแล้วครับกับโบโยชิ ครับผม EP นี้เราจะมาทดลองกันอีกแล้ว
ทำอะไร
นี่สายยาง
อ่ะ ซื้อสายยางมาทำไมอ่ะ
ถังแก๊ส ปืนพ่นไฟ แน่นอนครับวันนี้เราทำเกี่ยวกับระเบิดอย่างแน่นอนเฮ้ย EP นี้ครับเราจะมาประดิษฐ์ปืนเอเลี่ยนกันกันดีกว่า
ปืนเอเลี่ยน
งงไหมเคยเห็นไหม
งงเป็นยังไงอ่ะ
แบบนี้ไงแบบนี้ไงเฮ้ยเห็นป่ะ
อ๋อ
อย่างนี้เลย
มันจะมีไฟออกมาเหมือนแสงเอ่เลี่ยนนี้เลยเหรอ
ใช ถูกต้องมันจะงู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 ปุ่ง
แล้วมันอันตรายไหมมันไม่ร้อนเหรอ
มันร้อนสิไฟที่ไหนไม่ร้อนล่ะเราไปเตรียมอุปกรณ์การทำกันดีกว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือถังน้ำถังน้ำแม่ถังน้ำแม่มันจะต้องเอามาม้วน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  ทำอุปกรณ์กันดีกว่ามา เพลงก็ไม่มีให้กูเต้นลมไป
โอเคทุกคนเป็นยังไงคะจาก Inspiration ใช่ปะ <laughs> ปืนเอเลี่ยน
ปืนเอเลี่ยน
จะเป็นยังไงอันนี้เหรอมันไม่ใหญ่ไปเหรอ
มันต้องใหญ่ๆเสียงมันจะ
แล้วสายยางตัวมีสั้นแค่นั้นนะมันจะพันได้ไงอะ
สามโอบสามโอบ
แค่นั้นอะ
เฮ้ย
เหมือนงบน้อยอะพันได้แค่3ตลบอะ
แต่ยางหมดร้านเลยดิ
เอาไงดี
ฮะ
เอาไงดี
เอาเหี้ยอะไรก็กูซื้อมาแล้วมึงไงกูเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
น้อยอะ
มันไม่น้อยหรอกมาดูดิมาตามมา
เธอรู้เปล่าว่าจะวันเกิดเขาเนี่ย
แล้วเกี่ยวเฮียอะไรล่ะครับ
เฮ้ยโปรโมชั่นเขาพูดให้มันดีๆดิ
อ๋อ อ๋อ
โอเค
ก็บอกสิวันเกิดกูจะไปจัดโปรโมชั่นก็พูดไปสั้นๆดิมาถามอะไรล่ะ
เดือนนี้นะคะทุกคนเป็นเดือนเกิดของแม่โบแล้วนะคะเป็นเดือน7แม่โบก็เลยจัดโปรโมชั่นนะคะน้ำพริกสองแสบรสแซ่บแม่โบนะโปรโมชั่นนะคะน้ำพริกกากหมู2กระปุกนะคะบวกกับน้ำพริกหมูกระจก1กระปุกนะคะกับค่าส่ง7บาทเท่านั้น
สุดยอด
จากค่าส่ง50นะคะเหลือเพียงแค่7บาท
ประหยัดขนาดนี้
ประหยัดมาก
ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
ก็ไปซื้อได้เลยนะคะที่เพจน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะหรือใน Shopee นะคะแต่ว่าโปรโมชั่นนี้มีแต่ในเพจเท่านั้นนะอย่าลืมไปอุดหนุนแม่โบนะคะ
ใครที่ซื้อแล้วก็ซื้อใหม่ได้ ของอร่อย
ใช่แล้ว
นี่
ได้แค่เนี้ย
นี่
โอ้โห
โหแค่นี้ก็เทตายแล้ว แค่นี้ก็เทตายแล้วอุปกรณ์
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าปืนเอเลี่ยนของพี่ยิ้มนั้นหน้าตามันจะเหมือนที่เขาทำกันหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นไม่ได้เรื่องยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
มาดูกันเลย
ยังไง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะทุกคน โอ้โหตัว เหมือนอยู่แบบ นอกโลกอ่ะ
เหมือนตัวประหลาด
เออเหมือนเอเลี่ยนเลยวางจริง
อ้าวปืนเราทำอะไร
ปืนเอเลี่ยน
เราทำปืนเอเลี่ยนมันก็ต้องแต่งตัวให้เหมือนต่างดาวนิดนึง
เออเหมือนชะชะอะชะชะชะอะชะชะชะ
หนักนะมึงเป็นเอามาก
ครบแล้วนี่อุปกรณ์เราก็จะมีสยางแกนกระป๋องพร้อมกับการยิงแบบนี้นี่
โอ้
นี่โหดร้าย สว่านมือถ้าบ้านใครมี บ้านพี่ยิ้มมี
มองเห็นไหมน่ะ
มองไม่เห็นหรอกพยายามอยู่นะ
ใส่ทำไมเนี่ย
อันนี้เอาไว้เจาะฝาถัง
นี่มึงเล่นถังพ่อเลยเหรอ
เออ
เอาอีกแล้วนะ
อย่าเพิ่งไปบอกอย่าเพิ่งไปบอกเดี๋ยวเขารู้อันดับแรกเราก็เอา แก๊สอันนี้ก่อนดีกว่าโอ้ยโอ้ยเหี้ยมึนเนี่ย นี่รัดเข้าไปมาใกล้ๆก็ได้จะเมียจ๋ากูไม่กัดหรอกจ้ะ
กลัว
ขี้เกียจลุก
เป็นแค่นี้ก็กลัว
นี่ รัดเข้าไปนี่ได้นี่แล้ว
เสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
test ก่อน test ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันบึ๊บใส่เขา
เล็งไว้ถือไว้
เฮ้ย
ถือไว้ทางอื่น
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
เห็นป่ะ
ดังบึ๊บเลยว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เออ
อันนั้นก็เวอร์เกิน พี่ชาติถีบมันเนี่ย
รอให้กูหมดก่อนให้กูหมดลงก่อน
เสร็จปุ๊บ
ตอนนี้อยากรู้อยาก
เดี๋ยวรอให้หมดก่อนไอ้เหี้ยถังใหม่ด้วยถังปี 64มึงเห็นไหมนะ
เฮ้ยตัวไปเอาใหม่ไปเอาต่อมา
ไอ้เหี้ย โอ้โห
เร็วๆเลย
ไป
เรามาลองอันนี้ก่อนดีกว่าครับ อะไรมันวะ
ดูอยู่แล้วก็ตลก
ว้าวไอ้เหี้ยหลุดแม่งทั้งหัวเลยจัดเทสก่อน
ว้าย ดังแป๊ะเลยอ่ะ
โอ้โหร้อน ร้อน ร้อนเลยอ่ะ
อันตรายไหมเนี่ยคลิปนี้ขึ้น
อันตรายดิ
เตือนดิ
เอเลี่ยนนะนี่เราจะมาใช้ถังนี้ทุกคน
ถ้าลำบากมากก็ถอดไว้ก็ได้แว่น
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะถอดแล้วเหรอเดี๋ยว
ดูตากูดิ เปียกไปหมดเลย
ดี ดีตลอด
เอา เดี๋ยวเสร็จก่อนเดี๋ยวจะใส่ใหม่นะ อาจ๋าลูกไปไหนจ๊ะ ไปเล่นน้ำยังไม่เล่นเลยลูก
เปลี่ยนแผนเหรอ
เราต้องใส่สองถังมันจะไม่บายไกลอย่างนี้
เดี๋ยว
แล้วก็ยิงปุ้ง
ถังไว้เท่าไหร่
ใบเป็นร้อยอ่ะ
ใบเป็นร้อย
อะไรอ่ะ
มันจะเป็นลงทุนกัน
ปืนนี้ต้องอลังการยิงแล้วปุ้มอย่างนี้เลยไปลุยเด้อ
เตรียมตัวได้เลยค่ะทุกคน นี้ โดนแน่ๆ
เดินเดินเลยล่ะ เอาใส่ยางเข้า โอ้โหพอดีเลยพอดีเลย
ยอดอ่ะโอ้ยโอ้ยดูดิ อุ้ย เอเลี่ยนจริงอ่ะ
เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย
อุ้ยเฮ้ย
เข้าไปถามพ่อกัน พ่อเคยเห็นปืนเอเลี่ยนแบบนี้ไหม ปัง ปัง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 
กูว่ามึงไปตึกสามอะไปขอยาเขากินแล้วพักผ่อนสมองซะมั่ง
เป็นอะไรเคยเห็นไหมเคยเห็นปืนไหมเอเลี่ยนยิงให้ดู
เดี๋ยวมันระเบิด
ยิงตรงนี้ไม่ได้เราต้องไปยิงในห้องพ่อ
เฮ้ย
หน้าห้องพักก็ได้มามันจะต้องมืดๆไงถึงจะสวยพ่อมาดูดิ
ปืนแรงมึง
ปืนเอเลี่ยนเคยเห็นไหมใส่แก๊สเข้าไปยิงแล้วมันก็หมุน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  ปุ้งอย่างเงี้ย นี่เห็นป่ะเห็นป่ะ แน่เห็นป่ะ
ทำไมมันถือแบบเท่ๆไม่ได้แล้วใช่ไหมเป็นไงพ่อ
ของแก๊สมันวิ่งเหรอ
ใช่เป็นไงเท่เวลา นี่เป็นไง ไม่เคยเห็นนะเด็กเขาเรียก
เล่นนอกเดี๋ยวมันระเบิด
เขาเรียกว่าปืนเอเลี่ยนเคยเห็นเปล่ามีการแต่งตัวก็เหมือนเอเลี่ยนนะใช่ไหม
แม่งเลยปืนเอเลี่ยน
ค่าถังน้ำเท่าไหร่เนี่ย
มึงต้องจ่ายกูอ่ะ มึงไม่ต้องมาสนใจหรอกมึงอะโดนบานอ่ะ มาถังขึ้นด้วย
ปัง
เดี๋ยวมันระเบิดขึ้นมาแม่ง
ไม่มีระเบิดนะมือชั้นนี้แหละโคตรเท่เลย
ก็รู้แล้วมันเท่แต่กูไม่เอาหรอก
ไป เล่นข้างนอกกันดีกว่า โอ้พ่อไม่เอาด้วยโอ้ย
อะไรของมึงอะแม่
โอ้อย่างเท่
กูละเสียวเลยอะ
พ่อไม่เข้าใจวัยรุ่นไงพ่อเขาไม่เคยดู TikTok ไง ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเลยครับทุกคน
ถ้าแตกอันตรสินจ่ายเข็มละ500 บาท
ไปสำหรับ EP นี้ครับโบโยชิ ลาไปเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าร้อนเหลือเกินยิ่งตลกอุปกรณ์เนี่ยยิ่งร้อนบอกให้เจอกันใหม่ EP หน้าครับวันอาทิตย์ตอนเที่ยงๆแบบนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ